ฮัลโหลโยเย่สวัสดีค่ะ อันยอง ขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Wall V ของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะกับการสปอยซีรีส์เรื่อง Business Proposal นะคะ คลิปนี้เป็น อี พี ที่ สิบ แล้วก่อนไปฟังเราสปอยฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ซีรีส์เปิดมาก็ต่อมาจากตอนที่คุณปู่ลงมาเห็นพระเอกกับนางเอกกำลังจะจับมือกัน เขาก็ถามว่าทำไมทั้งคู่แอบมาเจอกันสองต่อสองกลางดึกแบบนี้อ่ะ โดยเขาเนี่ยจะให้นางเอกเป็นคนอธิบาย เพราะว่าเธอเนี่ยชอบพิรุธเวลาเจอเขาชอบเอาผมเนี่ยมาปิดหน้าตลอดเลย เธอนะคะก็เลิ่กลั่กเลิ่กลั่กแต่โชคดีค่ะทุกคนเพราะว่าคนอื่นๆเนี่ยวนกลับมาที่ร้านพอดี เพราะว่าฮเยจีเนี่ยลืมมือถือไว้ในร้าน และหัวหน้ายอนะคะ ก็บอกว่าวันนี้ท่านประธานใจดีพามาเลี้ยงที่นางเอกขยันทำงานทำให้ปู่นะคะได้รู้ว่าพวกเธอเนี่ยไม่ได้มากันสองต่อสองแต่ทีมนางเอกก็มานางเอกนะคะก็เลยขอตัวกลับทันทีเลยค่ะนางเอกก็คือเกือบไม่รอด พวกเขานะคะก็กลับบ้านไปเหมือนกัน ปู่เนี่ยก็ถามว่าจะปิดไปถึงเมื่อไหร่อ่ะ รู้นะว่าแอบสั่งรองเท้าไปให้สาวอ่ะ ให้คนเดียวกันกับที่ซกโชหรือเปล่ากลัวฉันจะคัดค้านหรอถึงได้ซ่อนอ่ะขนาดชินคึมฮียังไฟเขียวให้คบกันได้เลย เพราะว่าแกชอบคนนั้นไง แล้วทำไมคนนี้ไม่อยากให้รู้ล่ะพระเอกนะคะก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะพามาเจอแน่นอนรออีกนิดนะ วันรุ่งขึ้นนะคะ น้องชายนางเอกเนี่ยก็มีนัดออกไปเจอสาวค่ะทุกคน แต่พ่อแม่เนี่ยจะไปงานศพคนรู้จักพอดีกับพรุ่งนี้ฮามินนะคะ ก็เลยอดไปค่ะ เพราะว่าไม่มีเงิน จะขอแม่เนี่ยแม่ก็ไม่ให้ ร้านเนี่ยก็ต้องปิดด้วย แล้วก่อนจะไปนะคะ พ่อกับแม่เนี่ยก็ฝากให้ฮามินหรือน้องชายนางเอกเนี่ยดูแลบ้านดีๆด้วยนะ ส่วนนางเอกนะคะ เธอเนี่ยก็รีบแจ้งมาหายองซอแต่เช้าเลย รีบมาจัดการปีเตอร์ให้เธอนางเอกเนี่ยก็บอกว่าแล้วทำไมไม่เรียกแฟนจ๋ามาจัดการให้ล่ะ ยองซอก็บอกว่าฟงแฟนอะไรไม่มีแล้ว เธอนะคะก็เลยเล่าให้นางเอกฟังว่าพระเอกเนี่ยสั่งให้เลขาไปดูตัวแทนพระเอก แถมเลขาเนี่ยเป็นฝ่ายผิดแท้ๆป่านนี้ยังไม่มาง้อเธอเลย นางเอกเนี่ยก็เลยบอกไปว่าเขาน่าจะรู้สึกผิดจนไม่กล้าขอโทษหรือเปล่า ปล่อยๆไปเถอะ ยองซอนะคะก็ไม่สนจ้ะจบก็คือจบ พวกเธอนะคะก็เลยออกไปกินมันดูกันดีกว่า แล้วก็บังเอิญเจอกับพระเอกกับเลขาพอดี ที่กำลังยืนเป่ายิงฉุบกันว่าใครแพ้เนี่ยจะต้องขับรถนะ เธอเนี่ยก็รับไม่ได้สุดๆ ที่เธองอนอยู่แบบนี้เนี่ยเขายังมีเวลามาเล่นอะไรแบบนี้กับพระเอกได้ลงคออีกเนาะ ใจร้ายกันเกินไปแล้ว เธอนะคะก็เลยเรียกแท็กซี่แล้วก็รีบตามพวกเขาออกไปทันที และพบว่าพวกเขาเนี่ยไปที่สถานสงเคราะห์เด็กแสงธรรม ที่ที่เลขาเนี่ยเคยอยู่ที่นี่ก่อนที่ปู่พระเอกเนี่ยจะรับเขาไปเลี้ยง เธอนะคะก็เดินตามเขาเข้าไป แล้วก็เจอเขาเนี่ยกำลังทักทายกับซิสเตอร์ คนที่เขาเนี่ยเคยอยากพาไปเจอยองซอ แต่ไม่ได้เจอ พอเขาเห็นเธอนะคะ ก็รีบเรียกมาให้ทำความรู้จักกับซิสเตอร์ ที่เปรียบเสมือนแม่ของเขาคนนึงเลยก็ว่าได้เขาเนี่ยก็แนะนำยองซอว่านี่แฟนผมครับ และพวกเธอนะคะก็ไปคุยกันอย่างถูกคอเลยล่ะ เพราะว่ายองซอเนี่ยจำได้ว่าเธอเคยเจอแม่เขาที่ร้านอาหารวันก่อนนี่นา แล้วเธอนะคะก็หันไปเจอรูปของเลขาตอนห้าขวบ แม่เขาเนี่ยก็บอกว่ารูปนี้ถ่ายไว้ตอนห้าขวบวันที่เขามาที่นี่ครั้งแรกอะ่ะ และรูปข้างๆกันเนี่ยก็เป็นรูปของพระเอกกับพ่อแม่ พ่อแม่พระเอกเนี่ยก่อนจะเสียไปเขาเนี่ยสนับสนุนที่นี่ไว้เยอะมากเลย และพวกเธอนะคะก็คุยกันอย่างสนิทใจก็คือเข้ากันได้ดีมากเลยจากคู่เนี่ยจนยองซอนะคะเรียกว่าคุณแม่ได้ละส่วนพระเอกนะคะเขาก็มาบอกกับนางเอกว่าพอเลขาขึ้นมอต้นเนี่ยก็ย้ายมาอยู่ที่บ้านกับพระเอกเลยนางเอกเนี่ยก็แบบก็ว่าอยู่คุณสองคนเนี่ยไม่เหมือนท่านประธานกับเลขาทั่วๆไปและพอยองซอเริ่มรู้เรื่องราวของเลขามาจากแม่เขามากขึ้นเธอเนี่ยก็มานั่งคุยกับเขาเขาเนี่ยก็ขอโทษที่ไม่ได้เล่าให้เธอฟังเธอนะคะก็เลยเล่าไปว่าหลังจากออกจากบ้านมาเนี่ยเธอก็มีหนี้ผุดขึ้นมา ยี่สิบ ล้านวอนเลือดเธอเนี่ยก็เป็นกรุ๊ป บี อาร์ เอช ลบเวลาเกิดอุบัติเหตุเนี่ยจะรับถ่ายเลือดยากกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาพ่อแม่เนี่ยก็หย่ากันตั้งแต่ม.ปลายแล้วแต่สิ่งที่เธออยากจะบอกเขานะคะก็คือเธอเนี่ยมีอีกตั้งหลายเรื่องเลยที่ไม่ได้เล่าให้เขาฟังสักวันนึงเนี่ยหวังว่าเราคงเล่าเรื่องราวแบบนี้ให้กันและกันฟังได้นะแต่สิ่งที่เจ็บใจที่สุดเลยนะคะก็คือเธอเนี่ยแต่งตัวแบบนี้มาเจอแม่เขาค่ะยังไม่พอนะตอนทะเลาะกันเนี่ยเขาไม่เห็นจะขอโทษหรือว่าอ้อนวอนเธอสักนิดเลยและที่สำคัญเนี่ยถ้าเธอได้ใส่ชุดสวยๆมาเจอคุณแม่เขาเนี่ยก็คงดีกว่านี้อ่ะเขานะคะก็เลยพูดไปว่านี่ก็สวยที่สุดในโลกของเขาแล้วและจังหวะที่กำลังจะกอดกันนั้นนะคะพวกเด็กๆเนี่ยก็มาตะโกนเรียกให้มันเล่นกันเถอะส่วนทางด้านพระเอกกับนางเอกนะคะก็กำลังสวีทวีดวิวกันหวานชื่นเลยจ้ะเขาเนี่ยก็ขอบคุณเธอที่รับรักเขาและเขานะคะก็อยากยืนกอดเธอกลางแจ้งแบบนี้ไปนานๆเพราะเขาเนี่ยอยากให้ทุกคนรู้ว่าพวกเขาเป็นอะไรกันนางเอกเนี่ยก็บอกว่าวันนั้นเนี่ยเธอน่าจะบอกความจริงคุณปู่ไปเนาะพระเอกเนี่ยก็บอกว่าไม่เป็นไรไว้พอเมื่อไหร่ค่อยบอกก็ได้และยองซอนะคะก็มาตะโกนเรียกพวกเขาให้ไปเล่นบาสด้วยกันเถอะเล่นไปสักพักเนี่ยก็เริ่มไม่ไหวกันแล้วแล้วก็มีคนนะคะโทรมาหานางเอกบอกว่าฮามินหรือว่าน้องชายเธอเนี่ยแอบขโมยเงินที่ร้านหนีออกไปเที่ยวแล้วพวกเธอทั้งสี่นะคะจึงรีบกลับมาที่ร้านนางเอกและมาดูกล้องพบว่าน้องชายขโมยเงินไปจริงด้วยเฮ้อไอ้น้องตัวแสบและจู่ๆนะคะก็มีป้านักปีนเขาคนนึงเดินเข้ามาบอกว่าขายให้เธอนะร้านอื่นเนี่ยปิดหมดแล้วหิวก็หิวขาก็ปวดนางเอกนะคะตอนแรกเนี่ยก็จะไม่ขายให้เพราะว่าวันนี้เนี่ยร้านปิดแต่สุดท้ายสงสารป้าค่ะทำไก่ให้ลูกค้าคนเดียวเนี่ยมันจะสักแค่ไหนกันเชียวแต่พอเธอบอกว่าจะขายให้เท่านั้นแหละค่ะทุกคนป้าเนี่ยก็ชวนเพื่อนๆที่ยืนอยู่หน้าร้านแห่กันเข้ามาเต็มเลยจ้ะจากขายครึ่งตัวให้ป้าคนเดียวเนี่ยนางเอกจะต้องขายเป็นสิบตัวเลยทุกคนส่วนคนอื่นๆนะคะก็จะต้องกลายมาเป็นพนักงานร้านไก่ทอดของนางเอกไปโดยปริยายยองซอกับเลขาเนี่ยก็จะเป็นคนรับออเดอร์กับคนเสิร์ฟส่วนพระเอกกับนางเอกเนี่ยก็จะเป็นคนทำไก่เองเขาเนี่ยก็ถามนางเอกว่าไอ้เกล็ดๆนั่นคืออะไรอ่ะเธอเนี่ยก็บอกว่าผงข้าวกล้องอ่ะมันจะทำให้ไก่กรุบกรุบกรอบกรอบมากขึ้นและพอไก่สุกนะคะเธอเนี่ยก็ให้เขาชิมไปคำนึงเขาก็คือชอบมากเธอก็เลยจิ้มซอสแกงกะหรี่ให้เขาชิมไปอีกมันจะได้อร่อยยิ่งขึ้นไปอีกยิ่งดูยิ่งหิวอะทุกคนเราเนี่ยเป็นลัทธิไก่ทอดก็คือน้ำลายแตกมากช็อตนี้และพอลูกค้าทานเสร็จนะคะยองซอนเนี่ยก็มาทิ้งขยะพระเอกเนี่ยก็เดินตามออกมาขอโทษเธอที่เอาเลขาไปดูตัวแทนอ่ะเธอเนี่ยก็บอกว่าขอโทษเฉยๆได้ไงอ่ะต้องติดสินบนเธอด้วยถึงจะยกโทษให้เขานะคะก็เลยให้สิ่งนี้เธอไปค่ะ พอเธอได้ไปเนี่ยก็ยิ้มไม่หยุดเลยจ้ะเดี๋ยวท้ายๆจะมีบอกนะคะว่าสินบนนั้นคืออะไรและนางเอกนะคะก็เอาเครื่องดื่มกับอาหารมาให้แต่เธอเนี่ยดันทำน้ำอัดลมเปื้อนเสื้อพระเอกค่ะเธอก็เลยพาเขาไปเปลี่ยนเสื้อในบ้านโดยการให้ใส่เสื้อน้องชายไปก่อนและระหว่างนั้นนะคะพ่อกับแม่เนี่ยดันกลับบ้านมายองซอกับเลขาเนี่ยจึงต้องรับหน้าเอาไว้ให้ก่อนเธอเนี่ยก็ทำเป็นว่าจะอวดแฟนพาแฟนมาแนะนำให้รู้จักและพ่อแม่จะไปหานางเอกนะคะยองซอเนี่ยก็รีบตะโกนบอกว่าแม่กับพ่อกลับมาแล้วนะแล้วเธอเนี่ยก็รีบดึงแม่ไปดูหน้าแฟนเธออุตส่าห์พามาอวดเนี่ยนางเอกนะคะพอได้ยินว่าพ่อแม่กลับบ้านมาแล้วก็รีบพาพระเอกไปซ่อนในห้องก่อนเลยแล้วก็ออกมากินไก่กันพ่อแม่เนี่ยก็ดีใจกับยองซอที่มีแฟนแล้วเป็นถึงเลขาท่านประธานแถมหล่ออีกต่างหากพ่อแม่นะคะก็เอ็นดูเลขากันยกใหญ่เลยเหมือนเป็นลูกเขยเขาคนนึงเลยล่ะและสักพักนะคะเหล้าเนี่ยก็หมดและพ่อเนี่ยนึกขึ้นมาได้ว่าได้เหล้ามาขวดนึงเก็บไว้ในห้องนางเอกก็เลยจะเข้าไปเอานางเอกเนี่ยก็รีบห้ามเอาไว้เดี๋ยวไปบะกับพระเอกเข้าแต่พอพ่อเปิดเข้าไปนะคะพระเอกเนี่ยเขาก็ว้าหายตัวเข้าไปหลบในตู้เสื้อผ้าแล้วค่ะแต่พอพ่อออกไปเนี่ยนางเอกก็เลยแนะนำให้พระเอกเนี่ยโดดลงไปละกันเขาก็เลย แล้วก็บอกว่าผมตายได้นะเธอก็เลยปล่อยให้เขาเนี่ยหลบในห้องไปก่อนแล้วพอเธอออกไปนะคะแม่เนี่ยก็ไปหยิบของพ่อเนี่ยก็น่าจะกำลังไปเข้าห้องน้ำพอดียองซอก็เลยบอกว่าตอนนี้แหละนี่นางเอกนะคะจึงรีบวิ่งกลับเข้าไปลากตัวเขาออกมาก่อนที่พ่อแม่จะเห็นเลขากับยองซอนะคะก็ช่วยกันไม่ให้เห็นอีกแรงแล้วในที่สุดนะคะเธอเนี่ยก็พาเขาออกมาจากบ้านได้ค่ะแล้วก็เดินมาที่รถเขาเขาเนี่ยก็บอกว่าเมื่อไหร่จะได้เปิดตัวกันสักทีเนี่ยเขาก็อยากได้รับความเอ็นดูจากพ่อแม่นางเอกเหมือนกันนะเหมือนที่พวกเขาเนี่ยเอ็นดูเลขาไงและพวกเธอเนี่ยนะคะก็เจอกับฮามินหรือว่าน้องชายนางเอกที่กำลังจะกลับบ้านพอดีก็เลยเล่นซ่อนหากันไปหนึ่งแมตช์เพราะว่าฮามินเนี่ยดันชอบรถพระเอกก็เลยวนดูคนพี่เนี่ยก็กลัวโป๊ะส่วนคนน้องเนี่ยก็เอาแต่จะส่องรถชาวบ้านเขาสรุปก็คือไม่รอดจากฮามินเห็นนางเอกกับแฟนจนได้แล้วก็ตกใจมากที่พี่สาวตัวเองเนี่ยทำไมคบผู้ชายจนขนาดนี้ขนาดเสื้อเนี่ยยังต้องยืมเขาใส่เลยก็เลยถามไปว่าเอ็งเป็นใครวะนางเอกนะคะก็รีบบอกว่าอย่าเรียกเขาว่าเอ็งพระเอกนะคะก็เลยแนะนำตัวไปว่าเขาเนี่ยชื่อคังแทมูเป็นประธานบริษัท จี โอ Food และพ่อฮามินรู้ว่าท่านประธานคนนี้เป็นแฟนพี่สาวเขาก็รีบขอโทษเขาใหญ่เลยและคำถามแรกที่ถามเลยนะคะก็คือทำไมมาเป็นแฟนกับพี่ผมอ่ะหรือว่าพี่ผมไปรู้ความลับอะไรเข้าแล้วก็มาแบล็กเมย์หรือเปล่านางเอกก็เลยจัดการด้วยการ ฮามินโดนมองแรงไปทีหนึ่งก็เลยหยุดค่ะพระเอกนะคะก็บอกว่าถ้าผมโดนแบบนั้นก็ดีสิผมอยากโดนไปตลอดชีวิตอะจะได้อยู่กับนางเอกไปตลอดไงโอ้อิจฉาไม่ไหวแม่สภาพดิฉันก็คือเหมือนฮามินตอนนี้เลยฮามินนะคะก็แซวไปว่าอย่างตรงอะคะพี่เขยและพอเขาได้ยินคำว่าพี่เขยเท่านั้นแหละค่ะก็ถูกอกถูกใจยก black card ให้ไปรูดเลยจ้ะแต่นางเอกเนี่ยรีบมาขัดเอาไว้และพวกเขานะคะก็แยกย้ายกันกลับบ้านโดยก่อนกลับเนี่ยสองพี่น้องก็ไปแอบคุยกันก่อนฮามินเนี่ยก็ถามว่าที่บ้านเขาจะยอมรับเราเหรอบ้านเราไม่ได้รวยเหมือนเขานะบ้านเราเป็นร้านไก่ทอดธรรมดาและเขาจะลดตัวมารู้จักกับเราเหรอนางเอกก็ได้แต่คิดนะคะแล้วก็อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดและพอวันรุ่งขึ้นนะคะเลขาเนี่ยก็มาออกกำลังกายแล้วก็เจอกับยองซอที่เดินยิ้มไม่หยุดเลยเขาก็ไปแอบดูว่าเธอเนี่ยกำลังดูอะไร สรุปว่าเธอเนี่ยกำลังดูคลิปที่เขางอแงคิดถึงยองซอไม่ไหวดิ้นกระเดี่ยวกระเดี่ยวไม่ยอมเลิกกับเธอ เธอเนี่ยก็บอกว่านี่แหละคือสินบนที่พระเอกให้มา เธอนะคะก็เอ็นดูในความดิ้นของเขา แล้วก็ตะโกนล้อเลียนเขาว่าแบบยองซออย่าเลิกกับผมเลยนะ และจังหวะนั้นนะคะ ทุกคนลูกน้องของพ่อเธอเนี่ยก็มาแอบถ่ายภาพไปรายงานว่าตอนนี้เนี่ยยองซอกำลังคบกับเลขาของคังแทมู เขาเนี่ยก็โมโหมากเลยที่อุตส่าห์จะยกลูกสาวให้พระเอก แต่ลูกสาวเนี่ยด้านไปคบกับเลขาเฉยเลย และซีรีส์นะคะก็ตัดมาที่บ้านนางเอก มินอูเนี่ยก็เอาของกินมาให้พ่อเธอ แล้วถามหาเธอค่ะ แต่ตอนนี้เนี่ยเธอไปหายูราพอไปถึงนะคะยูราเนี่ยก็ส่งคำประสาทใส่นางเอกทันที ว่าทำไมต้องเล่นต่ำๆแบบนี้ด้วยอ่ะมาทำให้มินอูหวั่นไหวด้วยวิธีที่สกปรกแบบนี้ทำไมอ่ะ และยูรานะคะก็พูดออกมาหมดเปลือกเลยว่าเจ็ดปีที่แล้วที่เธอบอกว่าชอบมินอูอ่ะ แล้วถ้าฉันชอบเธอจะถอยให้ จริงๆแล้วฉันไม่ได้ชอบมินอูหรอกนะ แต่พอเธอชอบเขาอ่ะ ฉันก็เลยชิงตัดหน้าไปสารภาพกับเขาเพราะไม่อยากให้เธอได้ตัวเขาไปไง ถ้าเธออยากจะคบกับเขา เธอก็ฟ้องเขาไปสิว่าฉันน่ะนอกใจมินอูไปกิ๊กกับคนอื่นก่อนไปเมืองนอกอ่ะ แค่เนี้ยพวกเธอก็น่าจะได้คบกันแล้วปะไม่เห็นต้องเล่นสกปรกทำให้มินอูหวั่นไหวแบบนี้เลย แต่ทุกคนคะมันพีคตรงที่มินอูเนี่ยเดินเข้ามาในร้านตั้งแต่ยูราเนี่ยบอกว่ากิ๊กกับคนอื่นแล้วจ้า ได้ยินหมดทุกคำพูดเลยนางเอกนะคะ ก็เลยบอกยูราไปว่าจะบอกได้ไงแค่เธอโดนทิ้งมาเนี่ยโลกทั้งใบของมินอูก็พังทลายลงแล้วรู้งี้นะน่าจะบอกมินอูไปตั้งแต่แรก และเธอนะคะก็เพิ่งเห็นว่ามินอูเนี่ยยืนอยู่ตรงนั้น เธอเนี่ยก็เมินเข้าไปแล้วก็เดินออกมาเลย ส่วนมินอูนะคะก็เลือกที่จะเดินตามมาค่ะทิ้งยูราไว้ตรงนั้นนางเอกนะคะก็บอกว่าก็เพราะนายเป็นแบบนี้ไงยูราถึงได้เป็นถึงขั้นนั้นอ่ะเขานะคะก็เลยปล่อยให้เธอเดินจากไป สรุปมินอูนี่ชอบนางเอกใช่ไหมเนี่ยและพอเธอรู้สึก down นะคะ คนแรกที่เธอนึกถึงและอยากคุยด้วยก็คือพระเอกเลยจ้าเธอเนี่ยก็บอกว่าเราเซ็งๆเบื่อเบื่อเอกเนี่ยก็บอกว่าให้ผมไปหาไหมกำลังคิดถึงพอดีเลยนางเอกก็บอกว่าไม่ต้องมันดึกแล้วงั้นไว้พรุ่งนี้หลังเลิกงานเราไปเดทดีๆกันสักครั้งเนาะและพอวันรุ่งขึ้นนะคะ เธอเนี่ยก็มาทำงานตามปกติ แต่ก็เจอกับบรรยากาศมาครุค่ะทุกคนเพราะว่าหัวหน้ายอกับรองหัวหน้ากะเยเนี่ยทะเลาะกันเฉย หัวหน้ายอนะคะก็ออกมาเมาว่า พวกเธอเนี่ยไปงานเลี้ยงรุ่นกัน รองหัวหน้ากะเยเนี่ยดันเปิดตัวว่าคบกับเธอ แต่เธอเนี่ย say no ไปเขาก็เลยงอน โดยเธอเนี่ยอ้างว่าเปิดตัวไปเนี่ยมันไม่มีอะไรดีหรอก ถ้าทำงานพลาดสักคนเนี่ยคนก็จะเมาส์กันว่าก็เพราะมัวแต่จู๋จีกันไงก็เลยพลาด และถ้าสมมติว่าเลิกกันเนี่ยคนก็จะเมาส์อีกว่าเลิกกันเพราะอะไรอ่ะใครผิดเธอไม่อยากจะปวดหัวก็เลยเงียบๆไว้ดีกว่าไม่อยากเปิดตัว และส่วนทางด้านคุณปู่นะคะซิสเตอร์เนี่ยก็โทรมาบอกว่าวันก่อนนะพระเอกมาหาด้วยนะ มากับพนักงานที่ชื่อชินฮารีอ่ะปู่ก็เลยเอาภาพที่ถ่ายได้ที่ซกโชว์วันนั้นอ่ะมาดู และพบว่าผู้หญิงในภาพเนี่ยก็แอบดูเหมือนชินฮารีอยู่นะ หรือจะใช่ และพอเลิกงานนะคะ เธอเนี่ยก็รีบมาหาพระเอกตามนัดเลย แต่ฝนเนี่ยมาเดินตก เธอก็เลยกางร่มให้เขาค่ะบอกว่าเธอเนี่ยเอามาด้วย แล้วก็พาเขานั่งรถไฟใต้ดินไปที่ร้าน โดยก่อนไปนะคะ เธอเนี่ยก็นึกขึ้นมาได้ว่าต้องไปที่ร้านดอกไม้ก่อนสิ เธอก็เลยพาเขาวนกลับไปร้านดอกไม้ก่อน แล้วค่อยไปจบที่ร้านอาหาร แล้วก็มีคนนะคะโทรมาหาเขา เขาก็ลุกไปคุยแป๊บนึง และฝนเนี่ยมันก็ดันตกลงมาอีกแล้วค่ะเธอเนี่ยก็นึกถึงเรื่องที่เธอได้ยินมาก่อนหน้านี้ตอนที่มีคนแอบเมาส์กันว่าที่พระเอกกลัวฝนและขับรถในวันฝนตกไม่ได้เนี่ยเพราะตอนเด็กๆเขาเห็นพ่อแม่ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตเพราะถนนลื่นและพอเธอรู้เรื่องนะคะวันนี้เนี่ยเธอก็เลยพยายามเลี่ยงฝนให้เขาแล้วเธอเนี่ยก็ย้ายมานั่งข้างๆเขาเดี๋ยวจะบังฝนให้เขาเนี่ยจะได้เห็นแต่หน้าเธอไม่เห็นฝนค่ะแต่พระเอกเนี่ยจริงๆเขารู้ค่ะทุกคนที่เธอเนี่ยทำไปเพราะว่าพยายามเลี่ยงฝนให้เขาและคิดว่าเธอเนี่ยน่าจะรู้เรื่องแล้วที่เขาเนี่ยกลัววันฝนตกเพราะอะไรพอเธอแกล้งทำเป็นว่าเดี๋ยวจะไปร้านดอกไม้แล้วค่อยไปร้านอาหารเอาร่มมาให้เดี๋ยวจะไปนู่นไปนี่เอกเนี่ยจะได้ไม่ต้องเจอฝนไงเพราะว่าเขาว่าสังเกตได้ว่าทุกครั้งที่นางเอกได้ยินคนที่ผ่านไปผ่านมาพูดว่าฝนตกอีกแล้วหรือว่าฝนหยุดตกแล้วอะไรแบบเนี้ยเธอก็จะพาเขาไปในที่ที่ไม่มีฝนก่อนเพื่อรอให้ฝนหยุดแล้วก็ค่อยพาเขาเดินออกมาคือเธอเนี่ยใส่ใจเขามากและคือเขาก็รู้นะว่านางเอกเนี่ยใส่ใจและเขาเนี่ยก็รู้มาตลอดนั่นแหละว่านางเอกเนี่ยตั้งใจทำเพื่อเขาจะไม่ให้เขาคลั่งรักนางเอกได้ไงก่อนตอนขากลับบ้านนะคะก็เดินกลับกันพระเอกเนี่ยก็ถามว่ารู้ตั้งแต่เมื่อไหร่หรอมีแต่ผมสินะที่ไม่กล้าพอเธอก็บอกว่าพยายามทำเป็นไม่รู้เรื่องแล้วอะถ้ารู้สึกแย่ขอโทษนะคะพระเอกเนี่ยก็บอกว่าไม่เป็นไรต่อหน้าผู้หญิงที่ผมชอบเนี่ยผมก็คิดอยู่นะว่าผมจะเผยความอ่อนแอยังไงให้ดูงี่เง่าน้อยที่สุดต่อหน้าผู้หญิงที่ผมชอบเขานะคะก็ยังพูดไม่จบเธอเนี่ยก็เข้าไปสวมกอดเขาก่อนเลยมอบความอบอุ่นให้เขาเพื่อฮีลใจพระเอกแล้วก็ได้เวลาแยกย้ายค่ะนางเอกเนี่ยก็บอกว่าเดี๋ยวเธอจะกลับเองเพราะว่านัดกับยองซอเอาไว้แต่จริงๆแล้วเธอโกหกค่ะทุกคนเธอเนี่ยโดนคุณปู่เรียกให้ไปเจอส่วนพระเอกเนี่ยยังไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรก็ขับรถกลับปกติแต่พอเขารู้ว่าปู่เรียกนางเอกไปคุยเขาก็เลี้ยวรถกลับอย่างไวเลยค่ะแล้วก็รีบหักหลบรถมอเตอร์ไซค์ที่เหมือนจะขับสวนเลนเข้ามาทำให้เป็นแบบนี้ค่ะทุกคน เรื่องชนหรือไม่เนี่ยซีรีส์ก็ไม่ได้บอกไว้นะคะต้องลุ้นเอา อี พี หน้าไม่นะส่วนทางด้านคุณปู่นะคะก็ถามนางเอกก่อนเลยว่าสรุปคุณเป็นใครและเข้าหาพระเอกด้วยจุดประสงค์อะไรกันแน่งั้นต่อไปเนี้ยอย่ามาเจอคังแทมูอีกนะแล้วเลขานะคะก็โทรมาหาคุณปู่ค่ะว่าพระเอกนั้น แล้วก็จบค่ะทุกคนทิ้งไว้ด้วยหน้าตาอันตกตะลึงของคุณปู่ไว้ให้เราดูต่างหน้าค่ะอะไรอีกคะเนี่ยสรุปเขาจะเป็นไงคะเนี่ยพระเอกและซีรีส์ก็จบจ้ะซึ่งก่อนจากลาตรงนี้เราก็ยังอยากได้กำลังใจจากทุกคนเหมือนเดิมนะคะคนละหนึ่งไลค์หนึ่งคอมเมนต์เนาะและส่วนใครที่ดูจนจบแล้วยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไปด้วยนะคะจะได้ไม่พลาด อี พี ต่อไปเนอะจะได้มาลุ้นว่าเอ้ยแล้วเขาชนหรือเปล่าแล้วเราก็อยากให้ทุกคนได้เข้ามาดูคลิปนี้ enjoy ไปกับการสปอยของเรานะคะแล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะเจอกันใหม่ อี พี หน้าจ้าบ๊ายบาย